ผมถามว่าสามีคุณพัชรินเนี่ยเป็นตำรวจเาองรวจเอกค่ะร้อยตำรวจเอกค่ะยศผู้กองเออนั่นแหละค่ะคุณน่ะค่ะคุณจะมาจ่ายพอคุณมาวันนี้เลยเดี๋ยวฉันร้อยที่บ้านสพบันโพฉันอยู่ที่บันโพนครสวรรค์ทำเรื่องวันนี้เดี๋ยวไปเจอกันที่อำเภอบันโพเลยค่ะเดี๋ยวจะโทรบอกสามีให้รองทำเรื่องค่ะมาเลยมาเลยตอนนี้เลยค่ะคุณจะรูคุณจะมากี่โมงคเราจเย็นๆเราใจเย็นๆย็นะเย็นไม่ได้ค่ะตอนนี้เดี๋ยวไปหาที่โน่ฉันไม่ไง ลูกฉันจะร้องว่างานเราเลี้ยงตอนนี้ค่ะฉันเลี้ยงลูกด้วยโอ้ยหายใจกัางหยีเลยนี่จังฟังมาดีเรื่องคุณเป็นตำรวจชุกหวยยังไงคะคุณมาด่าอย่างนี้ไม่ถูกฉันมบันทึกเสียงคุณไปแล้วเนี่ยแล้วฉันจะไปฟ้องผัวฉันแต่คุณพูดคุณตาไม่รู้เรื่องอรอนะไม่รู้เรื่องยังไงคะผัวฉันเป็นตำรวจ เนี่ยตำรวจจริงจริงคุณน่ะเป็นตำรวจจริงหรือเปล่าคุณมาเดี๋ยวนี้เลยถ้าคุณเป็นตำรวจจริงคุณมาเดี๋ยวนี้เลยฉันจะรอคุณอยู่ที่บ้านเดี๋ยวเจอกันเลยค่ะที่สพบันทศน้องตั้งงงไม่ไปค่ะน้องตั้งงงไม่ไปค่ะใจผัวฉันประจำอยู่ที่สพบรรทศค่ะมาเลยค่ะมาเดี๋ยวนี้เลยเว้นว่าให้ผมพูดนะครับฉันไม่ชอบเว้นว่าค่ะคุณพูดมาคุณพูดมาอยู่ด้วยเดี๋ยวรังคาฉันมาก มึงหายใจทางแต่ไม่ได้เลยอีจับใช้ยตดหายใจมึงอ่ะว่าแต่หายใจไม่ได้ใช้แต่หายใจค่ะพ่อมึงตายได้ไงเนี่ยอีจับคนจะฆ่าตายคนพ่อคนแม่คนจะฆ่าตายไอ้คนอยู่ข้างๆดูได้นะเดี๋ยวหงายท้องหงายไส้ลงไปเลยนะตอนนี้ฉันลงต่อดีค่ะฉันลงตอดีค่ะฉันไม่หงายท้องละค่ะฉันมีพลังฉันเลี้ยงลูกเยอะค่ะพูดมาพูดมาได้เลยค่ะตอนเนี้ย คนพ่อคนแม่คุณตายเหรอคะคุณหมาเลิกฐานได้คะฉันไม่ใช่ตำรวจของคนะฉันร็จเป็นตำรวจจริงๆค่ะคุณตำรวจจริงๆคุณรู้จักไหมคะคุณรู้จักไหมคะร้อยตำรวจเอกยศผู้กองคุณไปตำรวจคุณไม่รู้เรื่องของผู้กอง